สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเศรษฐีกันนะครับผม เออก็ตาม คลิปเลยนะครับผมผมวันนี้ผมก็จะมา เปิดแพ็คยี่สิบเก้าให้ดูเลยนะครับผม นี่แพ็คตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูเรทอัตราการออกกันนะครับว่า กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม เพื่อนๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมนะ นี่ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม แล้วก็มันจะอยู่อันที่สองนะครับผม นี่ ตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับ ก็มาดูเรทตรงนี้ได้นะครับผม ผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับผมนะ นี่ ซื้อไปเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับผมโอเค ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะ เด้งเข้าไปในกล่องจดหมายของเรานะครับผมนะ แต่ว่า ก่อนที่เราจะมาสุ่มอันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอไปเปิดกิจกรรมเชิญเพื่อนก่อนนะครับผมนะ นี่มันเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นตัวนี้นะ แต่ว่าผมขอไปเปิดกิจกรรมเชิญเพื่อนก่อนนะ โอเค นี่นะครับผมผมมียี่สิบสิทธิ์นะครับ เออแต่ว่าผมมีอีกรหัสหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมใครที่เอาไปใส่ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ โอเคครับเราก็สุ่มไปเลยนะครับผมสิทธิ์แรกนะ สามหมื่นทองนะครับผมสิทธิ์แรกนะ ไป โอ้ห้าหมื่น ไป หนึ่งร้อย ขอดิ ขอขอตัวตามภาพได้ไหมอ่ะ นี่นี่พวกนี้จี้ก็ได้นะครับผมผมขอเป็นจี้พวกนี้ก็ได้นะผมยังไม่มีนะ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดอีกแปดสิบสิทธิ์ให้ดูนะครับผมแต่ว่าขออีก จนกว่าจะถึงนะครับผมนะ โอเค มา ของดีจะออกไหมนะ ผมว่า ออกยากนะครับผมนะ เราลองจะไม่หวังดูนะครับผมนะเผื่อจะออกของดีนะครับ โอเคเก็บไป โอ้โห ลูกอมดาวออกรัวๆเลย อือหือ สิบเพชรโอ้โห เหลือสามสิบแล้วนะครับผมไปอย่างไวเลยนะครับผม ยี่สิบผง สองร้อย น่าจะหมดแล้วนะครับผมโอเคหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเปิด ที่เราเติมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอ กดรับก่อนนะครับ กดรับทั้งหมดไม่ได้นะครับผมตอนนี้ กดรับไปเลย สิบเพชรโอ้โหมีแต่ของเกลือนะครับผมนี่ เออแล้วมันก็มีให้ล็อกอินด้วยนะครับผมนี่ข้างๆกันนะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปล็อกอินเอาด้วยนะครับผมนะ วันแรกก็จะได้พันเพชรนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ข้างล่างก็มีนะครับอย่าลืมไปล็อกอินกันด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้เล่น สามครั้งนะครับนะครับผมก็จะได้สิทธิ์หนึ่งนะแล้วก็เล่นกับเพื่อนก็จะได้สิทธิ์หนึ่งนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยล่ะครับโอเคมา ไม่รับแล้วมามาเรามาเปิดกันเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะเปิดทีละกล่องเอานะครับผมตอนนี้ มา ของดีจะออกไหมนะครับผม โอ้โหตัวนี้ผมมีแล้วนะ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าผมมีหรือยัง อันนี้ก็มีแล้วนะครับผม โอ้โห เกลือแน่นอนเลยอย่างนี้ โอ้โหเกลือนะครับผมนะ ใครที่อยากไปลองสุ่มก็สุ่มได้นะครับผมมันก็ไม่ค่อยแพงมากนะครับผมก็เป็นที่แบบราคาที่จับต้องได้นะครับผม แล้วดังนั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเอออย่าลืมนะครับผมใครที่ อยากใส่รหัสผมก็ใส่ได้นะครับผมนะผมก็ขอขอบคุณอย่างมากนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับ ถ้างั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ